สวัสดีครับ ผมร้าน Eakruk Sound นะครับ วันนี้ ส่งงานนะครับตู้ลำโพงบลูทูธ งบ 2,000 บาทนะครับ เป็น ลำโพงติดรถยนต์นะครับ 6.5 นิ้ว 2 ดอก แล้วก็แหลม tweeter นะครับ 2.5 นิ้ว 2 ดอกนะครับ ตัวตู้นะครับก็จะเป็น รองรับปลั๊กไฟบ้านได้นะครับ แล้วก็รองรับต่อแบตเตอรี่ภายนอกได้ 12 โวลต์ 24 โวลต์อะไรเงี้ยครับ ได้ สายหิ้วมีให้ครับ แล้วก็ ด้านหลังก็จะมี passive bass นะครับ 5 นิ้วให้ เพื่อเสริมมิติของเสียงเบส เดี๋ยวลองทดลองฟังเสียงนะครับ ถ่ายคนเลย ก็ถ้าสนใจนะครับ ชุดตู้บลูทูธแบบนี้ ก็ติดต่อไปที่ทาง หน้าเพจ Facebook ทางของทางร้านได้เลยครับ Eakruk Sound แล้วก็ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกดูได้เลยนะครับ ช่องทาง YouTube ก็จะมีรายละเอียดบอกให้นะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ